สำหรับวันนี้วันที่ 20 เป็นวันสุดท้ายของการศึกษาดูงาน ก็วัตถุประสงค์ตามที่เราได้ตั้งเอาไว้ในการศึกษาดูงานในครั้งนี้เนี่ยเราก็เป็นไปตามที่วัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ นั่นก็คือจุดมุ่งหมายเรามาดูในแง่ของการศึกษาของ
ครับผม
ประเทศ singapore ถึงแม้ว่า
ครับผม
เรามีเวลาน้อยในการที่จะได้ไปศึกษาดูงานครบแต่ว่าเรามาเห็นภาพรวมของประเทศ singapore นะเท่ากับว่าเหมือนกับมหาวิทยาลัยใหญ่
ครับ
นะฮะซึ่งประเทศ singapore เนี่ยเรามองเห็นแล้วว่าการบริหารจัดการของเขาเป็นอย่างไร ทุกส่วนทุกพื้นที่ ทุกภารกิจของเขาก็คือมุ่ง เป้าหมายของเขาที่ชัดเจน
ครับผม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการศึกษาเนี่ย มันมีข้อสังเกตว่าคนของ singapore เขาได้รับการพัฒนา
ครับ
ในเรื่องของ การมีระเบียบวินัย นะแล้วก็การศึกษาที่ กว้างในการเปิดใจในการให้การศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะมากเพราะว่าคนหลายชาติพันธุ์ที่มาอยู่ร่วมกันนะเพราะฉะนั้นการศึกษาในครั้งนี้เราจะนำ การศึกษาของเรา จากประเทศ singapore เนี่ยของคณะศึกษา ดูงานของเราในครั้งนี้ เราจะนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนของคณะครุศาสตร์ที่จะ ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านวัตถุทรัพยากรด้าน รวมไปถึง ในส่วนของผลผลิตของเราคือนิสิต
ครับ
และบัณฑิตของเราเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายที่ผลิตออกไปให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนที่เราจะนำไปใช้มากน้อยขนาดไหนเราก็คงจะต้องไปประชุมรวมกันที่ของคณะครุศาสตร์อีกครั้งหนึ่งว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปซึ่งในวันนี้ก็เป็นสุดท้ายของการศึกษาดูงานแล้วเพราะฉะนั้นในปีการศึกษานี้ที่เราได้ดำเนินการศึกษาดูงานมาเนี่ยก็คงจะได้รับในสิ่งดีๆในนามของตัวแทนของคณะครุศาสตร์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะศึกษาดูงานจากคณะครุศาสตร์เนี่ยคงจะได้นำสิ่งดีๆไปประยุกต์ใช้กับตัวเองและก็ในคณะของเราเองเพราะฉะนั้นโอกาสหน้าเราก็คงจะไปร่วมกันเช่นนี้อีกในครั้งต่อ